สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมน้ำในเพจของ Watchesup เนี่ยเองนะแล้ววันนี้เราอยู่ในช่องของ Watchesup Review นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนาฬิกาทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นประกันศูนย์ไทยทั้งหมดซื้อกับเราปลอดภัยแน่นอนแล้วเราเป็นบริษัทจำกัดด้วยนะครับเรามี follower ประมาณ สี่แสน คนขายมาร่วม สิบ ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อนาฬิกาซื้อกับ Watchesup เอาไว้นะฮะงั้นวันนี้นะครับเรามุ่งเน้นไปการที่ลูกค้าทุกคนเนี่ยอยากจะให้ทุกคนรู้ว่านาฬิกาที่ซื้อไปเนี่ยดีไม่ดียังไงนะฮะรายละเอียดยังไงเพื่อเป็นการตัดสินใจซื้อเพราะฉะนั้นใครตัดสินใจซื้ออยู่นะครับดูคลิปผมซื้อได้เลยนะครับหรือว่าใครตัดสินใจที่ ยังไม่ตัดสินใจจะซื้อนะครับดูคลิปผมก็อาจจะซื้อได้นะเพราะฉะนั้นระมัดระวังในการรับชมด้วยนะ <laughs> โอเคนะวันนี้ก็อย่าอย่าลืมนะวันนี้ผมทำ channel ตรงนี้ก็อย่าลืมช่วยกัน subscribe กันหน่อยเนาะแล้ววันนี้ผมมารีวิวนะครับจะเป็นเจ้าตัว Seiko ตัวหนึ่งนะซึ่งเป็นกล่องแบบนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะเป็น Seiko ตัว New ไฟว์ Sport ซึ่ง New ไฟว์ Sport ตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีความเจ๋งหลายอย่างนะตัวนี้มันมีคอลเลกชันที่เขาออกมาใหม่เรื่อยๆนะไฟว์ Sport เนี่ยมันก็จะมีคอลเลกชันที่ถูกและแพงนะซึ่งตัวนี้นะครับมันจะเป็นรุ่น อ่า เอส อาร์ พี อี แปดสิบ เค หนึ่ง นะจะเป็นตัว Specialist เนี่ยเป็น Specialist Style นะครับก็จะเป็นรุ่นที่มีความแปลกประหลาดพิเศษวัสดุอะไรต่างๆไม่เหมือนกับปกตินะก็จะเป็น base ไฟว์ Sport ที่มีการอัปเกรดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยราคา ไฟว์ Sport ปกติเนี่ยในช็อปจะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆจนถึงหมื่นกลางๆถูกไหมครับแต่ในเวอร์ชันนี้นะครับในเวอร์ชันที่เป็น Specialist Style ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ราคาช็อปอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทก็ถือว่าค่อนข้างแพงและค่อนข้างแรงแต่ว่าแลกมาด้วยความเจ๋งของเรื่องการผลิตแล้วก็วัสดุของเขานะ โอเคงั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันคือตัวอะไรและเป็นหน้าตาอย่างไรบ้างนะขออนุญาตไปกล้องเล็กอีกกล้องนึงนะฮะตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็กล่องทุกอย่างนะจะเป็นเหมือนกล่อง New ไฟว์ Sport ทั่วไปเลยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างใดทั้งสิ้นนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะพิเศษหน่อยเรียกว่าในตลาดเนี่ยคนซื้อน้อยแล้วก็ออกมาน้อยนะครับเพราะว่าราคาเขาเนี่ยค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับว่าเป็น New ไฟว์ Sport ปกตินะฮะและตัวนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบเลยนะครับมาพร้อมกับรหัสรุ่นนะครับ เอส อาร์ พี อี แปดสิบ เค หนึ่ง นะครับแล้วก็จะเป็น ซีรีส์ที่เป็น Specialist Style นะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าเขาก็เป็น New ไฟว์ Sport เนาะก็มี quote ว่าเป็น Show Your Style อะไรเงี้ยนะแล้วก็รายละเอียดตัวนี้มันมีความเจ๋งแล้วก็แปลกอยู่หลายๆอย่างเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเห็นเห็นตั้งแต่ต้นก็จะรู้แล้วว่ามันมีความไม่เหมือนปกติงั้นผมจะพูดที่สเปคของ New ไฟว์ Sport ธรรมดาก่อนละกันตัวนี้นะครับขนาดตัวเรือนจะอยู่ที่ สี่สิบสาม สี่สิบสอง มิลนะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยทำจากอ่า stainless steel นะถ้าเป็น base หลักเดิมทีตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการขัดแต่งตัวเรือนแบบ Smoke Finish นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่เป็น stainless steel yellow gold ไอ พี coating นะก็ต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยนะฮะคนเข้าใจว่าเป็นทองเหลืองหรือเปล่านะมันเหมือนทองเหลืองมากๆเลยแต่จริงๆมันไม่ใช่ทองเหลืองนะให้ดูข้างๆนะมันคือการใช้ stainless steel นะเรามาใช้เป็น อ่า yellow gold นะครับ ไอ พี coating ก็คือ coat แบบ yellow gold เข้าไปนะซึ่งตัวนี้ก็จะได้ character ที่ไม่เหมือนปกติเลย แล้วดู retro classic มากแล้วนาฬิกาส่วนใหญ่ที่ทำเป็นลักษณะนี้นะราคาจะค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็ไม่แปลกเลยทำไมราคาถึงสูงขึ้นนะครับแล้วตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่อง สี่ อาร์ สามสิบหก นะครับซึ่งเป็นเครื่องเดียวกับ New ไฟว์ Sport เป็นเครื่องสุดยอดของ Seiko แล้วนะ Power Reserve สี่สิบ ชั่วโมงไขลานได้ เรียกว่าเครื่องตัวนี้ถ้าเกิดได้ยินชื่อปุ๊บก็ไว้ใจสามารถซื้อกันได้เลยทีเดียวเชียวนะอะไรเยอะช่างช่างทำได้เก่งด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ จะมีบอกวันและวันที่นะรวมถึงตรงนี้หน้าเขานะครับจะมีหน้าที่เป็น texture คล้ายๆกับพวกคาร์บอนนะฮะก็ผมรู้สึกว่ามันก็ดูวินเทจเดี๋ยวผมให้ดูหน้าใกล้ๆนิดนึงดีกว่านี่ครับนี่ครับจะมีลาย craft ลายอะไรต่างๆต้องบอกว่ามันมีความแปลกแตกต่างจากคนอื่น แล้วก็ตัวอื่นมากๆนะแล้วดูวัสดุผิวเขาตอนแรกเนี่ยมองเผินๆหรือจับเนี่ยรู้สึกว่าเป็นทองเหลืองจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็น stainless steel สามหนึ่งหก ซึ่งเอามา coating ที่เป็น ไอ พี Gold Coating นะก็ต้องค่อนข้างโหดมากนะครับประมาณนี้นะตัวนี้แล้วก็ฝาหลังเปลือยแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมความเจ๋งอีกอย่างคือเขาเล่นลูกเล่นตรงนี้นะครับจะเป็นสายหนังแท้ handcraft ยึดอยู่กับสายยาง นะครับเป็นยึดอยู่สายยางตรงนี้นะครับซึ่งก็น่าสนใจดีนะข้างหลังก็จะเป็นยางนะเรียกว่าบางคนบอกว่าไม่ชอบสายหนังเพราะว่าใส่แล้วมันระคายเคืองมือแต่ตัวนี้ข้างหลังเป็นสายยางเรียกว่าใช้งานได้เต็มที่แต่ว่าได้ character ของสายหนังด้านหน้าเข้าไป finishing ด้านหน้าแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงด้วยสายยางปกติขาดง่ายตัวนี้ก็ไม่ขาดนะเพราะว่ามีหนังที่เหนียวหนึบอยู่ข้างหลังข้างหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนไอไอ Seiko New ไฟว์ทั่วไปเลยคือจะมีโชว์ฝาหลังเปลือยนะครับดำน้ำหนึ่งร้อยเมตรมีรหัสเครื่องมีต่างๆแต่ว่านี่ครับอยากให้ดูผิวเขา texture เขาเนี่ยก็มีความแตกต่างมีความโดดเด่นมีความ outstanding จากตัว New ไฟว์ Sport ทั่วไประดับหนึ่งเลยนะต้องบอกว่า เป็นหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่าก็มีความน่าสนใจในหลายๆประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีเรื่อง character เรื่องอะไรต่างๆแล้วก็มันเป็น New ไฟว์ Sport ก็จริงนะแต่ว่าเชื่อไหมความแตกต่างของมันที่ผมสังเกตได้ก็คือว่านี่ครับ มันเวลาใส่อะ character ที่มันเด้งเด้งออกมาจากมือครับ มันจะไม่เหมือนกับ New ไฟว์ Sport ทั่วไปเลยนะครับทั้งๆที่ อ่าเป็นหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆแต่แค่วัสดุผิวสีต่างๆไม่เหมือนกันมันก็จะได้ความแบบ retro classic แล้วก็ผมกล้าพูดเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่ามันสวยแบบอันดับต้นๆใน New ไฟว์ Sport เวอร์ชันนี้เลยนะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้ตัวเดียวนะครับก็ ก็สามารถไม่ไม่แปลกทำไมราคาถึงสูงกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงไปว่าชามีราคาพิเศษอยู่นะนะอ่ะ tie-in กันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมให้ดูพรายน้ำหน่อยนะพรายน้ำก็เป็น Super Lume หรือเป็น Lumibrite ของทาง Seiko นี่เองนะก็เดี๋ยวขออนุญาตส่องไฟหน่อยนะเพราะว่าตรงนี้แสงมันไม่มืดสนิทนะนี่ครับพรายน้ำก็จะเป็นพรายน้ำครบทุกจุดเหมือนกับเจ้าตัว New ไฟว์ ทั่วๆไปเลยทุกอย่างเหมือนกันเขาเป๊ะๆเลยนะครับประมาณนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าก็สำหรับใครก็ตามนะที่เหมาะสมแก่การซื้อตรงนี้นะผมเองก็คิดว่า นะครับมันเป็น นาฬิกาที่มีเสน่ห์และก็มีคุณลักษณะคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกับนาฬิกาปกติเลยนะครับด้วยวัสดุนะครับด้วยสายหนังวัสดุทั้งสายทั้งอะไรเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูกันอย่างเงี้ยนะครับเวลาใส่มันก็จะได้ความแบบเห็นไหมมันจะมี character ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะอ่ะประมาณนี้สรุปใจความสำคัญนะมันก็เป็น New five Sport ตัวหนึ่งที่สเปคเรียกว่า New five Sport ได้มาตรฐานสูงมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ซื้อได้เลยอยู่แล้วอะนะครับเครื่องอย่างที่บอกนะถ้าเจอ Seiko เครื่อง สี่ อาร์ ซื้อได้เลยถ้าชอบซื้อได้เลยเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ดีมากนะครับรวมถึงตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ character ที่ไม่เหมือนปกติเสน่ห์มันต่างมากซื้อนาฬิกาเราดูที่เสน่ห์เนาะนะเสน่ห์มันต่างกว่าปกติเยอะมากๆเพราะฉะนั้นใครที่มีใจอยู่ผมเชียร์ให้ซื้อนะแต่ว่าบางคนบอกว่าไม่ชอบความความความสุดโต่งตรงนี้ก็อาจจะไม่เป็นไรเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะไม่ชอบรู้สึกว่านาฬิกาไม่เงาไม่วิ้งวังก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ก็อีกทางหนึ่งแล้วแต่เส้นทางกันนะเพราะฉะนั้นประมาณนี้นะวันนี้ก็อยากจะบอกว่า ถ้าเทียบว่าราคาเนี่ยที่ออกมาแพงกว่าชาวบ้านเขาประมาณ สาม สี่ ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับมันให้อะไรที่แตกต่างขนาดนั้นไหมก็คำตอบคือผมบอกเลยว่าแตกต่างนะครับเพราะว่าการผลิตต่างๆวัสดุต่างๆรวมถึงการใส่ใช้งานแล้วหน้าตาเขาเสน่ห์ของเขาเนี่ยมันมีความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็เป็นหนึ่งตัวที่อยากจะเอามาให้ดูกันแล้วก็อาจจะเอาออกมาตีแผ่ให้ดูเพราะบางทีเนี่ยเชื่อว่าตัวนี้หลายๆคนไม่เคยได้ดูรีวิวกันนะเนาะในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กด subscribe เอาไว้นะเราจะมีนาฬิกาส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านทุกวันนะฮะยังไงวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย